อ้าวโอเคนะครับ พบกับพี่โนบิตะซังนะครับ จาก YouTube Channel Isuzu by Nobita เนาะวันนี้วันที่เราพบเจอกันนะครับ ก็ตรงกับวันที่ 27 ธันวาคม พศ 2564 วันนี้พี่โนบิตะก็ยังอยู่ที่โชว์รูม Isuzu ตังปักอุบลเหมือนเดิมนะ แต่วันนี้พี่โนบิตะมีรถอีกหนึ่งรุ่นที่บอกตรงว่า FC ต้องเจอคันนี้แน่ครับ ต้องเจอเดี๋ยวมาดูกันรถจะไปแล้วพี่โนบิตะมีเวลาจำกัดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นคันไหน <laughs> ตื่นเต้นมากเลยมันจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยอ่ะมาดูกันครับมา อ้าวโอเค ก็จะเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับ ที่พี่โนบิตะซังจะถ่ายให้ดูเนาะเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max 2022 ตัว Space Cab เกรด 1.9Z เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ 747,000 บาท ตัวนี้จะเป็นสีเทาไอล่าโอเพกนะครับ หรือเราจะเรียกกันแบบหมูหมูเลยเทาแลมโบ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวน้องเขามีอะไรน่าสนใจนะครับ รถคันนี้มันจะไปอำนาจเจริญนะ เดี๋ยวจะไม่ได้เจอเขาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับมา ด้านบนนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับเสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับ เสาอากาศแบบสั้นเลยเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแผ่น Eco Sticker นะครับ Eco Sticker ก็บ่งบอกข้อมูลสำคัญครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CO2 นะครับ สภาวะรวมต่างๆ สภาวะนอกเมืองในเมืองนะครับ มาตรฐานระบบความปลอดภัยนะครับ มาตรฐานสิ่งแวดล้อม ข้อมูลพื้นฐานนะครับยี่ห้อรุ่นแบบหมายเลขตัวถังหมายเลขแชสซีนะครับ โรงงานผลิตอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเช่นไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไฟขับขี่เวลากลางวันกุญแจรีโมทระบบกระจกไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็ราคาตัวนี้พี่โนบิตะจะยังไม่ได้บวกค่าสีให้นะ เพราะว่าพี่โนบิตะบวกไปข้างต้นแล้วก็คือ 747,000 ตัวนี้เป็นราคาขายปลีกเขาก็คือ 740,000 นะครับ ต่อมานะครับ กระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนะครับ ช่วยเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าห้องโดยสารนะครับ ภายในห้องโดยสารถ้าเราเข้าไปนั่งนะเงียบกริบแน่นอนนะครับ เราก็ รู้สึกได้ถึงความแตกต่าง ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ ใบปัดน้ำฝนนะครับ ใบปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบ built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจกบนการปัดแบบ wedge type นะครับ สะอาดหมดจดแล้วก็ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ ต่อมานะครับ กระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้าก็มีการยกสันให้สูงขึ้นนะครับ ช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ aerodynamic นะครับทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง รับกับโป่งซุ้มล้อด้านข้างอย่างลงตัวนะครับ ลดอาการโยนตัวนะครับ ต่อมานะครับไฟหน้านะครับ ไฟหน้าน้องเขาก็จะเป็นแบบ Isuzu Vision by LED นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับนะครับ มาพร้อมกับไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกันนะ มีเลนส์โปรเจคเตอร์ควบคุมทิศทางของแสงนะครับ พร้อมกับ Built-in Multifunctional Daylight นะครับ ไฟสำหรับขับขี่เวลากลางวัน แล้วก็ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในเวลาค่ำคืน เพิ่มความหรูหราไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทางนะต่อมานะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าจะเป็นแบบ LED กันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เครื่องยนต์นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาดเดียวก็คือเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีนะครับให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับต่อมากระจังหน้านะครับกระจังหน้าก็จะเป็น เนี่ยครับแบบ Double Dimension สี two-tone นะครับ dark grey เทาตัดโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับพร้อมโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่สีโครเมียมเพิ่มความหรูหรารับกับ Kevlar นะครับตรงนี้เนี่ยจะหลดที่ช่องดักลมด้านล่างเลยนะครับเหมือนกับว่าเรากำลังเขียนอายไลเนอร์ให้เขาอย่างสวยๆเลยนะครับต่อมานะครับระบบการสะเทือนหน้าก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกนะครับพร้อมคอยสปริงและโช้คอัพแก๊สที่มีการออกแบบจุดยึดปีกนกใหม่ให้สูงขึ้นนะครับเพิ่มความมั่นใจในการบังคับทิศทางนะครับทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายนะครับแล้วก็มาพร้อมกับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship นะครับลักษณะการจัดวางนี้ก็ยังช่วยในเรื่องของ การควบคุมรถนะครับเนี่ยควบคุม ตัวรถให้ ราบรื่นนะครับโดยเครื่องยนต์นั้นจะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อและเฟืองท้ายให้ทำงานสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดให้มา 6.0 นะครับ 6.0 เมตรเนาะต่อมานะครับระบบเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมกับคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่นะครับล้อหน้าเนาะเบอร์ยางนะครับเบอร์ยางก็ตามสไตล์เกรด Z เขาเนาะเบอร์ยางเขาก็ 215/70 R16 เป็นล้ออลลอยสีเงิน ปัดเงาอย่างนี้นะครับเพิ่มความสปอร์ตดุดันนะเนี่ย โลโก้ Isuzu ก็จะอยู่บน วงกลมแบบนี้ให้ความหรูหรามาด้วยนะต่อมานะครับโลโก้ Space Cab นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับปรับองศามุมมองและก็พับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED ในตัวนะครับเห็นชัดทั้งมุมกว้างและเวลาขับขี่นั่นเอง นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของมือเปิดประตูนะมือเปิดประตูก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับหรูหราแล้วก็จับกระชับมือนะเดี๋ยวพาไปดูข้างในต่อเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นไฟเบรกนะครับไฟเบรกก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 แบบหลอด LED ที่ให้รถข้างหลังเนี่ยสังเกตได้ชัดเจนนะครับไม่แยงตาเขาเนาะต่อมานะครับโครงสร้างกระบะท้ายและห้องโดยสารนะครับผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีทนทานพิเศษนะครับเหล็กกล้าแบบ Ultra High Tensile นะครับซับแรงกระแทกนะครับเนี่ย แล้วก็ลดอาการบิดตัวนะ ต่อมานะครับระบบการสะเทือนหลังนะครับก็มาพร้อมกับแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับเป็น แหนบ3แผ่นประกบคู่นะครับแหนบใต้เพลาพร้อมโช้คอัพแก๊สยางอะไหล่ก็ยังให้มาเบอร์เดียวกันด้วยนะ เนี่ย กับ ล้อทั้ง4ล้อเลยโอ้โหล้อยังสวยอยู่เลยพี่ <laughs> นะแล้วก็ระบบเบรกเขาก็จะเป็นดรัมเบรกเนาะสำหรับล้อหลัง ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดไฟท้ายนะครับ ชุดไฟท้ายก็จะเป็นแบบ Dual Sonic LED นะครับที่ให้ความสว่างชัดเจนสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ไฟเบรก ตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่เนาะ เมื่อเราแตะเบรกไฟตรงนี้ติด ถ้าเราเปิดไฟหน้านะครับ ทั้งสองดวงนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันแล้วก็ไฟถอยหลังมีมาให้นะครับ กรอบตรงไฟใหญ่นะครับเนี่ยกรอบตรงไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ เพิ่มความสปอร์ตทั้งตรงไฟหรี่ไฟเบรกเลย แล้วก็ไฟถอยหลังตรงนี้ด้วยนะ ก็เท่สะดุดตานะครับ มาพร้อมกับกันชนท้ายแบบแยกชิ้นนะครับเนี่ยออกแบบให้ขึ้นรถลงรถได้ง่ายนะครับ ป้องกันการลื่นไถลเนาะมาพร้อมกับสัญลักษณ์เกรด Z นะครับผมบอกว่าเป็นเกรด Z เนาะต่อมาสัญลักษณ์ GDI นะครับตัว I สีฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ Blue Power นั่นเองนะต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของมือเปิดฝาท้ายนะครับ มือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับมี Built-in Safety Camera นะครับกล้องมองภาพขณะถอยจอดเพิ่มความมั่นใจว่าเรากำลังถอยจอดนะมีสิ่งกีดขวางอะไรเช่นม้าแมวนะครับกระถางต้นไม้ต่างๆเราก็จะได้รู้เลย เพราะว่าเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงผ่านหน้าจอ 7 นิ้วที่บริเวณคอนโซลหน้านั่นเองนะครับต่อมานะครับโลโก้ Isuzu D-Max สีโครเมียมเพิ่มความหรูหรามาให้อ่ะไปดูภายในกันอีกสักเล็กน้อย พาดูเร็ว เดี๋ยวเขาไปแล้วเราจะยุ่งอ่ะต่อมานะครับตรงนี้นะครับการตกแต่งคิ้วดาบก็จะเป็นสี gun metallic นะครับพร้อมกับมือเปิดประตูสีเงินซาตินเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับบุนุ่ม soft touch ที่บริเวณแผงข้างประตูนะครับเพิ่มความหรูหราแล้วก็มาพร้อมกับที่พักแขนนะครับทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับเนี่ย นุ่มๆนะครับปักด้วยตะเข็บสีเทาเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับกรอบสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้าก็จะเป็นวัสดุสีดำเงานะครับเพิ่มความหรูหราตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับองศามุมมองกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับพับกระจกนะครับสวิตช์ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสาร central lock นะครับพร้อมระบบล็อกประตูรถอัตโนมัติเมื่อรถวิ่งที่ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและจะปลดล็อกเมื่อดับเครื่องยนต์นะครับและดึงกุญแจออก ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอัตโนมัติพร้อมกับระบบป้องกันกระจกไฟฟ้าหนีบนะตัวนี้ก็จะเป็นที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตร มีมาให้พร้อมกับช่องสอดเอกสาร แล้วก็ลำโพงคู่หน้าขนาดใหญ่พิเศษ6x9 นิ้วให้มิติเสียงที่สมจริงนะครับมาพร้อมกับ scuff plate นะครับสำหรับกันริ้วรอย ต่อมานะครับบานแคปน้องเขาก็สามารถเปิดออกได้กว้างถึง 90 องศาเลยนะครับมาพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยนะครับปรับสูงต่ำได้ 4 ระดับเนาะตัวมือจับเปิดแคปก็สามารถเปิดได้จากภายในรถและนอกรถเพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำที่ประตูตรงนี้นะ หูช้างตรงนี้ก็สามารถเปิดเพื่อรับลมภายนอกเข้ามาได้นะครับเนี่ยแล้วก็มาพร้อมกับจุดสำหรับเสริมเข็มขัดนิรภัยที่นั่งตอนหลังด้วย โดยเราต้องไปทำเรื่องที่กรมทางขนส่งทางบกด้วยนะแล้วก็มาพร้อมกับพนักพิงหลังนะครับทำให้เราไม่ปวดหลังนะครับ เวลาเราเสริมเบาะแคปไปนะ กล่องตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสำหรับเก็บเครื่องมือและก็แม่แรงนะครับสำหรับใช้ซ่อมรถกรณีฉุกเฉิน และก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องเก็บของแบบมีฝาปิดนะเอาไว้ใส่ของจิปาถะได้ ด้านหลังก็ยังไม่มีแอร์มาให้นะครับลำโพงรุ่นนี้ก็ให้มา 6 ตัวนะครับ ให้มิติเสียงที่สมจริงด้วย Roof Speaker นะครับกระหึ่มหนักแน่นมาพร้อมกับไฟในเก๋งเนี่ยพร้อมระบบหน่วงเวลานะแล้วก็ที่หลังเบาะด้านหน้านะครับ ก็มีกระเป๋าโดราเอมอนเนาะและโดรามี่มาให้นะครับสำหรับใช้เก็บสิ่งของสำคัญ เช่น สมุดแฟ้มนะครับ ด้านหลังเบาะผู้โดยสารก็มาพร้อมกับตะขอเกี่ยวสัมภาระนะครับ ใช้เกี่ยวกระเป๋าผ้าได้นะครับ รับน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลกรัมนะ เบาะหน้านะครับ เบาะคู่หน้าก็มาพร้อมกับเบาะนั่งสังเคราะห์นะครับ เทคโนโลยี Coolmax นะครับที่ช่วยลดการสะสมความร้อนนะครับ นั่งสบายง่ายไม่อึดอัด นั่งสบายง่ายนะครับ ไม่อึดอัดนะครับโอบกระชับมาพร้อมกับเทคโนโลยีซับแรงสั่นสะเทือนนะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับ แล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ต่อมานะครับที่บริเวณหน้าช่องแอร์ก็จะมีตัวนี้มาให้ หน้าช่องแอร์ก็จะมีที่วางแก้วมาให้นะครับ ให้ลมแอร์เป่าทำให้เครื่องดื่มเย็นได้ภายในอึดใจเดียว แล้วก็เป็นสวิตช์ระบบควบคุมการทรงตัว สวิตช์ปรับไฟหน้าสูงต่ำกล่องเก็บเหรียญนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้าเปิดฝาถังน้ำมัน คลัตช์แป้นเบรกคันเร่งมีมาให้ ระบบการสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบกุญแจบิดนะครับบิดสตาร์ทได้เลย พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเนี่ยเดินด้วยตะเข็บสีเทาเพิ่มความหรูหรา มาพร้อมกับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบริเวณพวงมาลัยนะครับ เพิ่มลดเสียงเลือกโหมด AM FM นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่านระบบ hands-free ผ่านบลูทูธนะครับ เมื่อเวลามีคนโทรเข้านะครับเนี่ย ก็สามารถรับสายวางสายได้ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับ เวลาเราไปต่างจังหวัดนะครับเนี่ยเซตไว้ความเร็วที่เหมาะสมเลย 80 นะครับ ก็ตั้งได้เนาะทำเวลาถนนว่างนะแล้วก็ถ้าเราต้องการยกเลิกก็ให้ cancel หรือเราแตะเบรกก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับตั้งค่านะครับ คอตัว V ก็จะเป็นสีเงิน มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ พร้อมหน้าจอ MID จอแสดงผลการขับขี่ขนาด 4.2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าปัดวัดรอบ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัดความเร็วนะครับ หน้าจอ MID ก็ออกแบบให้อ่านค่าง่ายชัดเจนนะครับบ่งบอกอุณหภูมิหม้อน้ำปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ความเร็ว เวลาวันที่นะครับ trip A trip B ระบบความบันเทิงก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อได้ทั้งมีสายและไร้สายเลยนะครับเนี่ยแล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ปรับตำแหน่งลมนะครับเนี่ย ตรงนี้ เนาะเพราะว่าเป็นระบบปรับอากาศแบบ single mode นั่นเองนะครับก็ตรงนี้ปรับทิศทางนะครับเนี่ยออกใส่ตัวออก2ระดับลงพื้น สวิตช์ไล่ฝ้ากระจกหลัง สวิตช์ปรับความเร็วพัดลมนะครับ สวิตช์เปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับ สวิตช์ปรับความเย็น สวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ ช่องเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ 12 โวลต์ แล้วก็ ช่อง USB มาให้นะครับ มีมาให้เหมือนกัน คอนโซลกลางนะครับ ก็ออกแบบให้มีฝาปิดนะครับสำหรับใช้เก็บของจิปาถะได้พร้อมกับ ที่วางขวดน้ำตรงนี้นะครับ ระบบส่งกำลังก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับมาพร้อมกับ Premium Sport Shift นะครับ พร้อมกับเกียร์ overdrive 2ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 ทำให้เราเปลี่ยนเกียร์ได้ราบลื่นเต็มอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการเข้าถอยจอดด้วย Reverse Ring นะครับ ช่วยในการเข้าถอยหลังพร้อมกับแสดงผลผ่านหน้าจอขนาด 7 นิ้วด้วยนะ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีไฟในเก๋งมาให้นะครับ ไฟอ่านแผนที่นะ แล้วก็กล่องเก็บแว่นตานะ ม่านบังแดดเนี่ยก็มีมาให้เหมือนกันเนี่ยมีกระจกแต่งหน้ามาให้พร้อมกับไฟส่องสว่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนได้ ตรงนี้ก็จะมีกล่องเก็บของจิปาถะมาให้นะครับเนี่ยใช้เก็บใบแจ้งหนี้สมุดรับประกันอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ล่าสุดก็จะเป็นกล่องเก็บของด้านล่างนะครับเนี่ย ใช้เก็บสมุดคู่มือสมุดรับประกันได้นะครับไปเดี๋ยวไปพูดถึงระบบความปลอดภัยกันดีกว่า ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับ ระบบเพิ่มแรงเบรก BA นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS นะครับแป้นเบรกและแกนพวงมาลัยยุบตัวได้ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบ ดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟตัดต่อคู่หน้ากล้องมองภาพขณะถอยจอดนะครับ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพิ่มความปลอดภัยก็มีมาให้เหมือนกันสัญญาณกันขโมยนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัว ESC นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC นะครับเนี่ยก็ถือได้ว่าให้มาครบนะ ก็ใครชอบสีนี้อยู่ก็จัดได้เลยนะครับ 747,000 บาทนะอ่ะโอเค พี่โนบิตะสั่งหามาให้แล้ว อย่าลืมนะเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์พี่โนบิตะด้วยนะครับ เพราะว่ายอดวิวใกล้ถึงล้านแล้วอ่ะมาช่วยกันช่วยกันเร็วๆสำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ